สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บพืชผักสวนครัวริมหน้าต่าง <laughs> ผัวเฮ็ดไว้ให้ค่ะ แกซื้อมาปลูก ซื้อมาปลูกไว้แล้วก็ตั้งไว้ขอบหน้าต่าง แล้วก็เอาติดไฟให้มัน ให้ผักมันได้แสงไฟจั่งซี้นะ <laughs> ค่ะ ว่าสิเก็บพริก พริกสุกแล้ว ค่ะ มาเบิ่งกัน <coughs> นี่ค่ะ บักพริกขี้หนู สุกหลายแล้ว ผัวซื้อมาให้ <laughs> ซื้อมาแล้วแกก็มาเฮ็ดไว้จั่งซี้เด้ นี่ค่ะ <laughs> พริกขี้หนูน้อยค่ะ แกไปได้มาจากอันร้านเพิ่นขายต้นไม้ขายหยังซี้ล่ะ อันนี้เป็นผักฝรั่งค่ะ เวลาเฮ็ดอาหารฝรั่ง กลิ่นมันหอมค่ะเนี่ย เฮ็ดใส่เนื้อใส่หยังซี้ ใส่เนื้อใส่หมูเหมาะ อันนี้ผักสะระแหน่ <laughs> เนาะค่ะ อันนี้พริก เป็นคล้ายๆพริกชี้ฟ้านะคะ แต่ว่าหังบ่หน่วยแหลม เก็บไปสองรุ่นแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังออกดอกอีก แล้วก็โหระพา แล้วก็โหระพาซื้อมาไว้เลี้ยงเบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่ ประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้ก็ผักฝรั่งค่ะ กลิ่นหอมหอม มันมีชื่ออยู่ ข้อยหังจำชื่อบ่ได้ค่ะ เฮ็ดใส่เนื้อแซ่บเนี่ย แล้วก็มีเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นออริกาโนเนี่ยค่ะ เนี่ย ต้นออริกาโน ที่เขาเคยซื้อแบบแห้งๆมานะ อันนี้ต้นสดมันค่ะ เนี่ยหอมเนาะ ใส่พวกพาสต้าพวกหยังแซ่บ อันนี้ก็ใส่พาสต้าแซ่บเลยเนี่ย โหระพาแซ่บค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศน้อย เนี่ยเป็นมะเขือเทศหน่วยน้อยๆอะค่ะ มะเขือเทศเชอรี่พวกเนี้ย เก็บไปสองรุ่นแล้วค่ะ สองสามรุ่น อันนี้ออกดอกออกหน่วยใหม่อีกค่ะ ขวดอยู่ๆ อันถ้าข้างนอกอากาศมันสิเริ่มเย็นแล้วนะคะเนาะ อันนี้เราติดไฟให้นี่ค่ะ ติดไฟสองหลอด เป็นไฟสำหรับปลูกผักนะคะ เนี่ยค่ะ เราเฮ็ดห้อยขึ้น ให้มันได้แสงตลอดจังซี้นะ อันนี้เป็นผักฝรั่งค่ะ โรสแมรี่คือกัน น่าสิแม่นอยู่ดอก เนี่ยค่ะ เอาไว้แต่เฮ็ดกับพวกเนื้อ พวกหมู ประมาณนี้แหละ เนาะ เพราะว่าอันตัวข้อยสิมักสิซื้อมาจากร้าน ซื้อมาทีกะไอ้กระเช้าน้อยๆนะคะ แพงๆ นี่ก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งจังซี้ มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ค่อยเด็ดออกจังซี้นะ ถ้ามื้อนี้สิเก็บพริกค่ะเพื่อนๆ <laughs> พริกขี้หนูน้อย นี่เนาะ ดึงแฮงบ่ได้เลยนี่ ไปเบิดเลยนี่ <laughs> ก็สิเด็ดเอาแต่หน่วยมันเอาซะ ขั้วมันบ่ต้องไปเด็ด นี่ค่ะ สิเอาไปใส่แกงเห็ดค่ะ มื้อนี้สิแกงเห็ด เก็บเห็ดมาเมื่อวานนี่ เป็นเห็ดปวกรวมๆเนาะ เห็ดปวก เห็ดนาแหล่ แล้วก็อันเห็ดเผิ้งรวมกันค่ะ ก็เลยสิแกงใส่หน่อไม้ค่ะ ก็สิเอาบักพริกน้อยๆไปบุบๆใส่โหยหน้า อุ้ย แซ่บค่ะ อันนี้นึ่งข้าวเหนียวไว้กินกับแกงเห็ด <laughs> กำลังสุก ค่ะ ไอ้เครื่องที่ข้อยสิใส่แกงเห็ดก็ประมาณนี้แหละ ใส่หน่อไม้เนาะ เฮ็ดแบบบ้านเฮานะคะ แต่ว่าข้อยสิใส่บักพริกอันนี้นำ ข้อยเห็นยายนี่ลาวเฮ็ดน่ะหวา ใส่บักพริกอันนี้นำซั่นเด้ <laughs> ก็อยากกิน ข้อยก็เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ พริกกระเทียม อันนี้ผักอีตู่แช่แข็งไว้ค่ะ หมู่เอามาให้ ก็เลยแช่แข็งไว้ ก็เลยว่าสิใส่ค่ะ อันนี้บักพริกเก็บมาหั่น แล้วก็สิใส่แค่นี้ตัว น้ำปลา น้ำปลาร้า ชูรส น้ำมะขามค่ะ สิใส่น้ำมะขามนำค่ะ น้ำมะขามอยู่ในตู้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดรวมๆค่ะ มีเห็ดปวก เห็ดเผิ้งขาลาย แล้วก็เห็ดอันนาแหล่พร้อมค่ะ ข้อยเก็บมื้อวานนี่เนาะ แล้วก็มีเห็ดมะนาวนี่นะคะ เห็ดมะนาว ข้อยลองเอาดอกบานมันมาซั่นเด้ ต้มแล้วมันก็โอเคอยู่เด้ล่ะ ลอกหน้ามันออก ลอกผิวหนังมันออกนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีเห็ดนาแหล่เนาะค่ะ อันนี้เห็ดนาแหล่ ต้มแล้วสีมันก็หายไปค่ะ ซั่นเด้ ก็เลยแกงรวมๆใส่กันค่ะ เห็ดปวกบานเนาะ แล้วก็มีเห็ดเผิ้งเนยค่ะ เนี่ย เอามาใส่กัน ถ้าแกงรวมๆเห็ดจั่งซี้ เฮาสิได้กินแบบหลายๆอย่างเนาะ ก็สิแซ่บค่ะ ตอนนี้ข้อยก็ใส่พริก น้ำปลา น้ำปลาร้า ชูรส น้ำมะขามเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ ใส่หน่อไม้ ใส่พริกอันนี้ลงไปนำ หัวหอม ใส่อันที่มันสิสุกยากก่อนน่ะนะ เนาะค่ะ ตอนนี้ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว ข้อยบ่มีน้ำยานางค่ะ ข้อยก็เลยใส่น้ำธรรมดา ส่วนต้นหอมกับผักอีตู่แล้วก็พริกขี้หนู เดี๋ยวจั่งเอาใส่ทีหลังค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ต้นหอม พริกขี้หนู แล้วก็ใบอีตู่แล้วค่ะ ใบอีตู่มันแช่แข็งค่ะ มันก็บ่หอมคือยังสดๆปานใด ก็ใส่พอเป็นพิธีซื่อดอก ค่ะ ใส่เบิดครบเบิดซุอย่างแล้ว บักพริกสุก บักพริกหยวกสุกก็ปรุงได้เลยค่ะ ก็สิซิมเบิ่งค่ะ ขาดหยังก็สิเอาใส่แล้วค่ะ แซ่บได้เลยค่ะ บัดนี้เบิ่งค่ะ แกงอีสาน <laughs> ขาดน้ำยานางกับข้าวเบือค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าข้อยบ่ค่อยอันนี้ปานใด ก็มีหยังข้อยก็ใส่ไปเนาะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ มาแซ่บๆนัวๆค่ะ บ๊ายบาย